โอ้นี่มาแล้วสวัสดีครับผม
ต้องเอาอันดอกไม้นำอั่นแม่บึงมาใส่จั่งเป็นสาวชาวบ้าน
บึง เออมื้อนี้มาแบบใส่เสื้อ เขาเอิ้นเสื้อหมอฮ่อมทีนี้ ใช่ไหม
แม่นจ้ะ ชุดอีสานติหนิ
ชุดอีสาน
อีสาน
ชุดอีสาน
สวัสดีค่ะ โอ้ เป็นใดกระแสมื้อนั้นแบบ
เออ
จนเขาเจ้าบอกว่า
<laughs> นั่นล่ะมื้อนั้นเฮ็ดให้อ้ายรู้จัก TikTok
ไอ้บอยบ่รู้จัก TikTok
โอ้เรื่องจริง
อ๋อ เต็มเลย
เออ นี่ไงมาแล้ว สวัสดีครับผมแฟนเพจหมอลำใจเกินร้อยครับ โอ้เดี๋ยวนี้มีมีอันนั้นเด้มีพี่เพิ่นเพิ่นถามว่าแบบเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เป็นแฟนคลับแอนล่ะมั้งเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเฮ็ดบ้านบอยแอนเออ <laughs> โอ้
แม่บึงแม่บึงเอาให้
เออ
แม่บึงเอาให้เด้
เก็บเป็นที่ระลึกเด้อ
ยืมยืมก่อนเนี่ยแม่ ยืมก่อนนะพ่อ โอ้แม่ เอาน่ารักเด้อล่ะ ดอกทานตะวันนี่ เป็นเอกลักษณ์บ่จ้ะ
มื้อใดบ่ได้ใส่ทานตะวันนี่เราไข่
ก็บ่ มันก็บ่เป็นเราเดะ
ฮะ
ต้องใส่ทานตะวันเนาะ มันจั่งค่อยเป็น จั่ง จั่งค่อยเป็นเอกลักษณ์
ต้อง ต้องเอ่อต้องใส่ทานตะวันแล้วก็ต้องแขวว่อง
มันเป็น
ของน้องไม้มื้อนี้มาเฮามาให้กำลังใจน้องไม้พัชรีกันนะครับ มากับแอนก็ตอนแรกของตอนแรกก็ตอนแรกของผมไม่ได้มีในโปรแกรมนะครับแต่ตาม ตามน้องแอนมา
ตามกระแสตามที่พี่น้องได้ไปคอมเมนต์
อยากเห็น
อยากเห็น อยากเห็นอีกนะคะ โอ้ เราก็ได้จิ้นนำเพิ่นอยู่เนาะอ้าย
อืมแล้วเดี๋ยวนี้กระแสคู่จิ้นมาแรงตัว เฮาบ่ต้องจิ้นดอกกินเลย จิ้นนี่จิ้นความหมายของคำว่าจิ้นคืออะไรครับ
มันก็
Imagine
มันก็หลายอย่าง
จินตนาการ
ใช่ จินตนาการ แล้วก็รวมไปถึง เขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ
เอ่อ บางคนนี่ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเฉพาะจะต้องมา แค่ยืนอยู่ข้างกันนี่ ก็เป็น
รู้สึก
ก็เฮ็ดให้ฟินได้ เออหรือ
เออ
เคเคมีเดียวกันเหมือนยืนอยู่ข้าง
จิ้น
เขาเอิ้นว่าอิหยัง แค่คุยกัน แค่ แค่ได้ เขาเอิ้นว่าอิหยัง เคมีเข้ากันล่ะ เออ ประมาณนั้นล่ะ หนูคิดบ่ออก
จิ้นหมายถึงจินตนาการหมายถึงพี่จินตนาการกับแอนอย่างนี้เหรอ
เออ
มื้อนี้ก็มีคู่จิ้นเงินล้านมาพร้อมนะครับน้องท็อปกับบูธเนาะ
แมน โอ้
กำลังมาแรงเลย
อันนี้ ว่าบ่ได้เลย ไปเกือบไปเกือบทุกๆไลฟ์จะต้องมีจะต้องเจอค่ะ
เนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปแบบงานคู่แล้วคราวนี้ให้อายไปน้ำเนเด้อ
โอ้ยหนูต้องขอไปน้ำอายเนี่ย
ใช่ครับอันนี้เป็น
แฟนแฟนเพจ
ใช่ไหมแอน เอ บี อันนี้งานห้องงานแรกเด้ งานแรกที่ไม่ใช่ไลฟ์ของพี่
ใช่มีกลุ่มมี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 พี่แฟนคลับมาขออนุญาตตั้งกลุ่มนะคะ
แอนบ้างนะ
ก็เลยเออหนูก็เลย
พี่ก็บอกว่าแล้วแต่แอน
ค่ะ แล้วแล้วแต่แล้วแต่เลยเพราะว่าก็
ก็ดีนะครับ
แมนดี
มันจะได้ใกล้ความจริงประมาณนี้ เอาจริงจิ้นแหมจิ้น้
โอ จ้ะ
ก็พูดพูดอยู่กับจิ้น ตอนนี้แอนแอนกำลังคิดหลายครับ
บ่แมนแอนกับอื่นๆอยู่พี่น้อง เพราะว่า
<laughs> เอียงคอ
อื่นๆมันเหมือนกับเบอร์เบอร์อยู่ แล้วสิแม่นอันดีดอันกินอัน แอนแอนแอนสิกินโสม โสมฮัดนะแม่
อืม
คือคือคือเหมือนกับว่าเวลาทำงานจะติดจะจะกินจะกินเอ่อแบนจะกินรังนกกินโสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สิแบบ ดีดจักหน่อยแต่สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันสิเศร้า
พยุงแน่ร่างกายพยุงร่างกายแต่อ้ายเป็นคนที่กินอันนี้บ่ได้เลย
แมน แมน
กินพวกกาแฟพวกโสมพวก เครื่องเครื่องเอ่อ กระตุ้นจั่งซี้มันกินไม่ได้
แสดงว่าสิ
ขนาดบางครั้งชาเขียวชาต่างๆอ้ายก็ยังบ่ค่อย
หัวหน้าหน้าใสจังเออวันนี้ไปอะตอมคลินิกมาว่าไม่ได้นะ
บ่ค่อย อะตอมเขาก็คิดถึงแอนอยู่
อ๋อ
<laughs>
คือด้วยความที่ว่าตอนนั้นมันออกงานเนาะแล้วก็เลยเหมือน เหมือนคุยกันยังไม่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 ชัดเจนเท่าไหร่อะค่ะก็เลยยังไม่ได้เข้าไปเลย
เอา <laughs> อยากเห็นนายบอยบนสาวน้อยเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวบอยสิโทรไปหาบอสโจครับ อ้ายเจ้าสิให้ข้อยไปมื้อใดสิว่าจั่งซี้
มีมีเนาะมีอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกกันอยู่ในโปรแกรม
มีอยู่แต่ว่าอ้ายเราเราก็คือมันเดี๋ยวนี้คือเราตั้งแต่ละคณะคือตั้งหน้าตั้งตาทำกลุ่มปิด ก็ book เป็นเป็นเดือนเดือนเลยเด้ book เป็นเดือนเดือนคือจังของอ้ายอะโปรแกรม
เพราะมันต้องเตรียมงานเนาะ
ใช่ครับโปรแกรมเดือนพฤศจิกาพี่ก็ book แล้ว
ใช่
แอนอยากไปอีกบ่นี่
อยากไปค่ะ
อืมพี่น้องอันนี้คือ
อยากไปอยากไป
ได้ยินแล้วเด้อ มันต้องมีต่อ
อยากไปแต่ว่าคือจะจะขอจริงๆเดือนเดือนเดือนนี้หนูก็ ในความตั้งใจเนาะอย่างของสาวน้อยคือสามสามไลน์แล้ว
สามไลฟ์
ไลฟ์พี่บอย
ก็เป็นสี่
เป็นไลฟ์ที่สี่
ครับก็พี่ใหม่
ไลฟ์พี่ใหม่เป็นไลฟ์ที่ห้า
ห้า
ห้าห้าครั้งต่อเดือนก็หนักอยู่นะ
อืมมันต้องเราต้องทำ
ทำทำการบ้านเออมาที่นี่ก็เลยอันหนูหนูก็เลยว่าบัดนี้มันมันมาเพิ่มมาเพิ่มอีกก็คือมีไอตีมาเพิ่มแล้วคือไลฟ์ไลฟ์เดือนนี้มันจะเป็นของสาวน้อยจะเป็นสี่ครั้ง
เนี่ยนะครับ ครับ
อืมเขามาเพิ่มมีไอตีเขามาเพิ่มสามสิบเอ็ดเมื่อกี้แล้วพอดีหนังหนังแอนมันสิออกเดือนหน้ามัน
อ๋อไลฟ์ไลฟ์ของตีของตีเฮ็ดไลฟ์แม่นบ่
จ้าอันมันมันต่อเนื่องกับอันที่แล้วไหมจ้ามันบ่จบไงก็เลยก็เลยว่าเอออยากให้มันแล้วแล้วบัด
พูดล่ะพี่น้องเดือนหน้าเดือนหน้านะครับเราให้น้องแอนได้ได้พักบ้าง
ค่ะ แม่น
ของอ้ายก็บ่ค่อยไปจริงๆก็มีติดต่อครับติดต่อเชิญอยู่เดะแต่อ้ายมันเดือนนี้มันทั้งงานสปอนเซอร์เนาะงานสปอนเซอร์ทั้งไลฟ์ของเจ้าของมื้อนี้ก็มาซอยใหม่มาซอยใหม่นี่เพราะว่าออละ
อืม
เห็นไหม
ปักไหมคะ
ปักเลยมาซอยใหม่นี่เพราะว่าอรดีมาเด้นี่จั่งมา
มีไหมแล้วจัดให้เนาะ
อืมใหม่พัชรีบอกว่า
อ้าวมันดูตรงปักหมุดที่ไหนคะ
มันมันปักแล้วแต่ว่ามันไม่ขึ้นถ้าเป็นแนวนอนมันจะเป็นแบบนี้เพจพี่แต่มันขึ้นแล้วครับงานคู่ครั้งแรก
อ๋อ โอ๊ยแม่แอนเบิ่งอันกลับไปบ้านก็ยังไปเบิ่งเบิ่งนางเบิ่งกับยายยายเบิ่งดีคือหยังนี่พะนะโอ้
อ้ายอะพลาดอยู่แบบเพลงเพลงอ่าพังคีแบบพลาดเลยเกือบ
เอ้าผ่านหม้องใด
ขึ้นท่อนแรก
อ๋อ
ท่อนแรกเลยอ้ายแบบเพี้ยน
โอ้อันนี้ยังเบิ่งเนื้อต่อแต่ก็แต่ก็ดีค่ะมัน
ดนตรีมันเพราะๆด้วยเนาะแล้วมันเป็นเพลงอะไรที่แบบคืออยู่ดีๆคนกลับมาฟังเพลงนี้เขาก็ไปค้นหาต้นฉบับ
มันมัน ก็ไม่อยากให้บ่บ่ก็บ่หลุดบ่หลุดปานใดดีดีใจอยู่อย่างน้อยก็ให้อ้ายได้ให้อ้ายได้แบบว่าเต็มที่บ่อยากให้หลุดจั่งซี้นะโอ๊ยท้องแหม
เอซีแล้วกินอิ่มตัวอุดมสมบูรณ์รอชมจ้า
ห่าออกมีแต่เด็กน้อยเดะนั่นอยู่ในนั้น
ฮักบ้านใจเกินร้อยอุ้ย
ไปมื้อนั้นม่วนหลายพี่น้อง
อืมอยู่มื้อแอนอยู่จนฮอดตีเกือบตีสี่
ขนาดขนาดอ้ายว่าอั่นสคริปต์น้อยเดะนั่น
อืม
มาเพิ่มพี่ใหม่ไปก็ม่วนไป
เออมันก็ม่วน
มันก็เลยฮอดเกือบตีหนึ่งตีหนึ่งกว่ากว่า
เกือบตีสองครับ
เออเกือบตีสองเนาะ
เกือบตีสองเลยมื้อนั้น
ตีหนึ่งกว่ากว่ามื้อนั้นพี่แพรวมาตีสามเนาะ
อีหลีน่ะ
หนูเก็บของก็เป็นตีสี่บ่มื้อนั้นแต่ไม่ได้ดูเวลาเลยสนุกมากแบบมันมันยาวยาวมากแบบ
เออ อืม
เต้ยของผู้นี้เต้ยของผู้นี้ไปเป็นทีมเป็นทีม
ครับบัตรยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองซื้อแล้วครับ
อื ม
มื้อนี้ใหม่พัชรีว่าสิจัดหนักให้นะครับผมก็เลยมาแบบหนักๆเลยนะครับมาแล้วจั่งใดจั่งให้เราใส่ว่ามันสิได้ใส่ชุดไอ้อิหยังก็แบบเกาหลีเกาหลี
โอ้
เราก็
ดีแล้วดีแล้วหนูหนูก็บ่เคยแต่งได้แบบนี้
เออเนาะอ้ายก็บ่เคยแต่งแบบนี้มีกลุ่มแล้วเด้อครับผมขอบคุณนะครับก็คืออย่างนี้ครับการตั้งกลุ่มอ่ะบอยบ่ได้มีปัญหาหรอกแล้วก็ยังเราก็ยังดีใจด้วยใช่ไหมแอน
ใช่ค่ะ
นี่ผมก็ยังดีใจแอนก็ดีใจครับแต่ว่าคือถ้าตั้งมาแล้วเราก็ต้องเดินหน้าให้มันได้นะครับคือจังใดกับแอดมินต่างๆหรือ พี ๆ ที่เพิ่นอาสาอยากมา support บอยกับแอนก็อยากให้เราก็ต้องถ้ามันได้เริ่มต้นแล้วมันก็ต้องสามารถดำเนินไปเรื่อยๆคือรักษากลุ่มให้เราให้ให้มันแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับถึงเฮาสิอยู่คนละวงแต่ก็ก็พี่น้องกันครับมันก็เนี่ยครับอย่างน้อยก็มันก็จะอาจจะมีหลายๆโอกาสที่เราได้มาเจอกัน
แม่นค่ะ ใช่บ่ได้อยู่ไกลหลายแอนอยู่บ้านแพงอ้ายอยู่ในเมืองโอ้อาขามเลียง
แม่นครับ ขามเรียงห่างกันบ่โอ้ยขามซี่ไปกับแม่นแล้วประมาณสามสิบกิโลนะครับคือถ้ากลุ่มแข็งแรงจริงๆถ้าถ้าทำแล้วแล้วกลุ่มแข็งแรงเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับกับศิลปินก็
แม่นบ่ค่ะ ใช่
คือ
ทั้งสองฝ่าย
อันดับแรกเลยเราก็รู้สึกดีใจล่ะครับที่มีคนแบบมองเห็นแล้วก็อยากอยากสนับสนุน
ดีใจค่ะดีใจ
ตอนจริงๆผมก็ผมก็รู้สึกบ่บ่บ่มั่นใจย้านน้องบ่สะดวกเดะเราบ่ได้ถามกันเพราะว่าก็ตอบไผตอบมันเลยพี่เพิ่น
หนูสังเกตดูสองครั้งแล้วนะครั้งแรกที่หนูมากับพี่บอยวันนั้นก็กระแสดีพอมารอบรอบรอบล่าสุดที่หนูไปก็กระแสดีมันเหมือนกับว่าไม่รู้อะมีความรู้สึกว่าแบบแต่ว่าก็ไปไหว้อ้อเพิ่นอยู่เดะมื้อนั้นไปไหว้อ้อเพิ่นแต่ว่าอ้อเพิ่นดีค่ะโอ๊ยอ้ออาจารย์ดีคือหยัง
อือฮึ ของพอระเบียบ
แม่นค่ะของอาจารย์เจริญแม่นบ่
ของของพอระเบียบ แม่นครับของหลวงปู่เจริญของพอระเบียบกับพ่อเดียวกันครับ
ก็เลยแบบโอ้เป็นผ่องๆเป็นมื้อนั้นก็เป็นลงโต
เนาะเป็นทั้งๆที่จริงๆแล้วบางเพลงบางเพลงเราก็บ่ได้เตรียมเดะใช่ไหม
ค่ะ
บางเพลงเราก็ไม่ได้เตรียมแอนนี่พี่น้องเพลงบางเพลงอะแอนเบิ่ง
อืม
เบิ่งอ่าเบิ่งไอ้กระดาษเนาะเบิ่งเนื้อ
โอ๊ยสัดส่วนมากหนู
แต่แต่แอนแบบคือคือมันไม่มีพิรุธเลย
มี <chuckles>
<laughs> มันบ่มีพิรุธ
มีมีเพลงอั่นเพลงอั่นไอค่ำอิหยังอะน่ะคือคือด้วยความที่เรามันอย่างน้อยเนาะจะถ้าจะร้องเพลงใหม่เนี่ยคันซ้อมซ้อมอย่างต่ำก็หลายรอบอะอ้ายแต่ว่าอันนี้เรามีเวลาซ้อมแค่รอบเดียว
อืม ครับ แต่มันก็ถือว่าไม่ไม่พลาดเอ้าแอนคือเห็นโพสต์ว่าอิหยัง
ตอนนั้นเหรอ
เออวันที่สาวน้อย
เพลงยากแล้วแอน คืออาจารย์เพิ่นส่งสคริปต์มาให้แอนก่อนก่อนมื้อแอนสิไปไลฟ์ไอ้บอยแอนเลยว่าเออเดี๋ยวแอนขอผ่านงานไอ้บอยก่อนแอนค่อยสิฟังเพราะว่ามันมันจะชนกันมันสิแบบอยู่ในเนี่ยบัดนี้ก็เลยพอพอหลังจากไอ้บอยแล้วตั้งแต่คืนนั้นน่ะที่แอนกลับบ้านเนี่ยก็ฟังมาตลอดทางเลยจน
อืม
จนมาถึงอีกวันหนึ่งก็มาซ้อมซ้อมซ้อมบัดนี้ยากเป็นลำเพลินลำเพลินแบบคำหลายไหมคะ
อืม
ผู้ผู้ที่เพิ่นแต่งก็แต่งยากร้องยาก
ครับ
คือหนูอะมีความมั่นใจหนูก็เขียนเหมือนกันแต่ว่าวันนั้นด้วยระยะห่างระยะห่างก็เลยเข้าไม่ถึงสายตาก็เลยมองไม่เห็นขอบคุณค่ะ
บอยแอนอดอย่างคนเก่งรับบอสรับรับรองปังๆเนี่ย
อ๋อ
พี่น้องน่ารักมากเลยครับผม
ขอบคุณค่ะได้นอนไหมนอนนอนมาบนรถแล้วมาถึงมาถึงขอนแก่นประมาณตีสี่ค่ะ
เจซีเหมือนกัน
สี่เมื่อคืน
กับเจซีนี่แบบแยกบ่ออกเลยอรดี้
โอ ย
อรดีกับเจซีพ้นละ
ส่วนมากมันก็มีแต่ไลฟ์ของของไทยเฮา
ครับ
ของไทยเฮา
มันก็สบายสบายด้วย
มันมันมันก็เลยอาจจะเป็นเห็นดูแน่เพราะว่าพี่น้องคนกลุ่มกลุ่มหมอลำก็สิแบบ
ครับ
อยู่แต่นำกันอหย่างแบบนี้เนาะผู้นั้นไปทางนี้กับนำไปผู้นี้ไปทางนี้กับนำไปอบอุ่นเด้ค่ะ
อยากให้แอนกับพี่บอยเป็นแฟนกันจริงๆเชียร์เชียร์เชียร์
รอในกลุ่มแล้วค่ะ
รอในกลุ่มนะครับ
วันนี้ศิลปินเยอะมาก
มีน้องๆเป็นเน็ตไอดอลแต่คนรุ่นใหม่คือก็ต้องยอมรับเนาะ
ก็ แมน
ตอนนี้โซเชียลมันไม่มีอะไรกั้นจริงๆครับ
ใช่ค่ะ
เพราะมีอย่างกันอีหลีครับใครขยันคนนั้นก็คนนั้นก็ได้มีมีงานมีมีงานมีเวทีเป็นคู่จิ้นที่น่ารักที่สุด
เขาเอิ้นว่าอิหยังเอ่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนำแล้วก็โอกาสโอกาสที่เราได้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 ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเราจะทำให้เราได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นมากน้อยยังไง
มีวิกฤตให้เป็นโอกาส ครับ แต่จริงๆอ่ะแอนเขามีคนติดตามมาหลายอยู่แล้วครับของบอยมามาทำจริงๆมาพัฒนาตรงเนี้ยตอนเจอโควิดเด้ถ้าไม่เจอโควิดพี่ก็คงไอ้คงบ่ได้มาเฮ็ดแบบแบบแบบนี้ก็เลยได้มารู้ว่ามันดีตอนนั้นเฟซแอนน่ะคนติดตามสามสี่แสนแม่นบ่
อุ้ยไม่ถึง
เฟซที่มันหาย
เกือบเกือบสี่สามซื่อๆจ้ะเกือบเกือบสามแสนประมาณสองแสนเก่าแล้ว
ครับ
แต่ว่าก็ถูกแฮกไป
ดึกแค่ไหนก็ดูใจรักตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ทันได้ดึกเลยครับ เอฟ ซี เด้อสาวแอนครับผม ชุดสีขาวดูออร่ามากโอ้มือนั้นเขาใส่นัดกันเนาะ ก็นัดกันครับ
แล้วบังเอิญว่าเราจะทำยังไงให้มันแบบ
แมท
ให้มันเด่นให้มันแมทกับเวทีพอพี่บอยทำแบบนี้อ่ะแล้วเขาก็วางแผนทุกอย่าง แล้วบังเอิญว่าชุดจริงๆเขาสิวางสีใส่ชุดล่ำสีขาวแล้วชุดชุดชุดที่แอนเอามาวันนั้นอ่ะด้วยความที่ว่า
ครับ
ผู้บีผู้บีจัดมาเนาะเธอมันมีชุดสีขาวนะเออขาวกับขาวไป ขาวไปน้ำกันเบิร์ดแต่กับกับกับสวยค่ะ
มัน มันอยู่กับไม้แขนครับ <laughs> ชุดเพิ่นอยู่กับไม้แขนครับ